สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพูดถึงการทำความสะอาดห้องครัว เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าห้องครัวของเรานั้นนะครับมีไว้สำหรับในการประกอบอาหาร แต่ละอย่างแต่ละชนิด และอาหารนั้นก็จะ มีการรับประทานโดยพ่อแม่แล้วก็ตัวเราหรือน้องนะครับหรือญาติพี่น้องที่เข้ามา อยู่ด้วยกันนะครับหรือ ญาติผู้ใหญ่นะครับที่เดินทางมาเยี่ยมนะครับก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกัน โดยเกิดจากห้องครัวเหล่านี้นะครับคราวนี้ห้องครัวนะครับทำไมถึงจำเป็นต้องทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เพื่อป้องกันพวกฝุ่นจับนะครับแล้วก็ป้องกันสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามบริเวณบ้านนะครับเมื่อได้กลิ่นเศษอาหารตกหล่นอยู่ก็จะเข้ามา คุ้ยเขี่ยนะครับทำให้เชื้อโรคที่ติดมากับสัตว์เหล่านั้นนะครับมาตกอยู่ในอาหารหรือห้องครัวของเรานะครับ คราวนี้หากเรา ไม่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเวลาเราจะประกอบอาหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับประทานนะครับก็จะมีเชื้อโรคปนมากับอาหารทำให้อาหารของเรานั้นนะครับปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรคแล้วก็เมื่อรับประทานเข้าไปอาจจะเกิดท้องร่วงท้องเสียได้นะครับ ฉะนั้นการทำความสะอาดห้องครัวนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็จำเป็นต้องทำความสะอาดค่อนข้างบ่อยนะครับ หากเป็นไปได้นะครับควรดูแลรักษาความสะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับหลังจากประกอบอาหารเรียบร้อยนะครับ หรือทำภารกิจอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าการทำความสะอาดห้องครัวนั้นมีขั้นตอนอย่างไรครับ อันดับที่หนึ่งนะครับการปัดกวาดนะครับฝุ่นที่ฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ฝาผนังห้อง จากนั้นนะครับแล้วก็ ค่อยกวาดพื้นนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับให้ปัดกวาดจากด้านบนลงนะครับลงด้านล่างเสมอนะครับถ้าเรากวาดพื้น หรือเช็ดทำความสะอาดพื้นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปกวาดฝุ่นที่อยู่ด้านบนหรือปัดเศษอาหารจากโต๊ะประกอบอาหารลงมานะครับก็จะทำให้เปื้อนเปื้อนแล้วก็ได้ทำอีกรอบหนึ่งซ้ำนะครับทำให้เปลืองเวลา ต่อมานะครับ ข้อที่สองนะครับก็เป็นการทำความสะอาดเตานะครับด้วย ฟองชุบน้ำยานะครับล้างจานแล้วก็น้ำอุ่นนะครับ บางทีอาจจะใช้ผ้าแห้งนะครับถ้าไม่เปื้อนมากนะครับผ้าแห้ง ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดบริเวณโดยรอบก็ได้นะครับ ต่อมานะครับการทำความทำความสะอาดที่เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับก็คือส่วนที่วางพวกเตาแก๊ส วางอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเมื่อประกอบอาหารแล้วนะครับ เศษอาหารก็จะตกหล่นนะครับตามโต๊ะตามพื้นนะครับ แล้วก็ควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันเศษหล่นเหล่านี้นะครับแล้วก็ จะป้องกันการ มารบกวนของสัตว์อย่างอื่นนะครับที่อยู่บริเวณรอบข้าง จากนั้นนะครับให้ทำความสะอาดตู้เย็นหรือคัดแยกอาหารที่เน่าเสียออกนะครับแล้วก็ เช็ดตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับขจัดคราบบริเวณอ่างล้างจานนะครับ ที่มันสกปรกหรือหลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็มีคราบมีอะไรต่างๆเกาะอยู่นะครับ ให้ทำความสะอาดออกนะครับ เพื่อจะได้ ดูสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับ จากนั้นนะครับขั้นขั้นตอนที่หกนะครับ ก็กวาดและถูพื้นด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะครับ สำหรับความรู้เสริมนะครับ เราสามารถกำจัด กลิ่นนะครับ และก็คราบ ในไมโครเวฟได้ง่ายนะครับ ด้วยการบีบน้ำมะนาวนะครับ ผสมน้ำเปล่า แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ โดยนะครับนำน้ำนะครับไปอุ่นในไมโครเวฟด้วยอุณหภูมิสูงนะครับ นานหนึ่งนาทีนะครับ จากนั้นใช้ฟองน้ำเช็ดคราบเปื้อนออกให้หมดจดนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัว ตัวน้ำมะนาวนะครับ จะเป็นตัวกำจัดคราบอย่างอื่นที่อยู่ในไมโครเวฟออกนะครับ อย่างนั้นตัวห้องครัวเราก็จะสะอาดมากขึ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นรบกวนนะครับ เป็นตัวล่อให้สัตว์ อย่างอื่นเข้ามาภายในห้องครัวของเรา ฉะนั้นห้องครัวเราก็จะปราศจากฝุ่นปราศจากเชื้อโรคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอเพียงจบจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ